เขมรร้องไห้อดคัดบอลโลกต้องรออีกสี่ปี ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง MAT CJ นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะพามาฟังคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่เขมรนะครับพ่ายให้กับทีมชาติปากีสถานนะครับ ในการเพลย์ออฟเข้าไปสู่การคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูกันว่าแฟนบอลนะครับจะมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยครับแมตช์นี้พลิกความคาดหมายครับซึ่งปากีสถานอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ของโลกครับซึ่งเป็นอันดับท้ายๆครับต่ำกว่าบรูไนซะอีกนะครับ แต่ว่าเขมรก็พลาดท่าแพ้จนได้นะครับ ซึ่งเขมรก็โดนกลั่นแกล้งมาเยอะเหมือนกันครับแมตช์นี้ปากีสถานส่งรถทุกวัวมารับบ้างนะครับ แล้วก็สนามซ้อมให้เป็นสนามซ้อมในยิมนะครับแล้วบอกว่าสนามซ้อมจริงๆไม่พร้อมนะครับ ก็เขมรก็ลงทุนมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะมาคัดนะครับ โดยการโอนนักเตะต่างชาตินะครับ มาเป็นสัญชาติเขมรนะครับ นักเตะจากญี่ปุ่น นักเตะจากแคเมรูนครับ แกโอนมาหมดนะครับ ท่านฮุนเซนแกรวยนะครับ เราก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้กับความคิดเห็นผมก็ได้นำมาจากช่อง YouTube ต่างๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูไฮไลท์แบบพากย์บอลมันๆครับแนะนำให้ไปดูช่องจันฑาลนะครับ ผมบอกเลยท่านผู้ชมพากย์บอลโคตรมันอ่ะช่องจันฑาลไปดูได้นะครับ มาครับมาฟังความคิดเห็นกันเลยนะครับ เกริ่นไว้นานแล้วครับไปฟังความคิดเห็นกันสักทีนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกเลยนะครับท่านนี้ได้มากล่าวว่า ยินดีด้วยนะเมนมัวแต่แกะสลักอยู่กับกำแพง โลกสงบสุขอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับท่านนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ตัวตลกอาเซียนตกรอบซะแล้ว แบบนี้โลกสงบสุขสักที คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประวัติศาสตร์นี้เราต้องบันทึกไว้บนกำแพง ให้ลูกหลานรับรู้ ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมานะครับท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ส่วนตัวขอแสดงความเสียใจต่อฟุตบอลเขมรนะจ๊ะ ส่วนเพื่อนๆคนไทยขอแสดงความยินดีที่คนข้างบ้านมีข่าวร้าย ได้กลับบ้านทั้งน้ำตา อย่าดราม่ากู รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กูอยากหัวเราะเป็นภาษาสยามกุ๊กหรือเสียมกุ๊ก แล้วก็มีคนมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ว่าสยามกุ๊กเหรอเขมรได้ยินชื่อนี้แล้วปากสั่นกำหมัดแน่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ เชียร์ทุกทีมยกเว้นเขมร เขมรคือความแตกต่างในอาเซียน แล้วก็มีอีโมจิหัวเราะนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันก่อนหัวเราะเยาะไทยแพ้ แปดศูนย์ วันนี้น้ำตาไหลเพราะชอบสร้างกรรมกับผู้มีพระคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ปกติจะเชียร์ทีมจากอาเซียนนะ เวลาแข่งกับโซนอื่น ขนาดเวียดนามบางทีผมยังเชียร์เลย แต่พอวัยรุ่นกำแพงเตะโอเค เชียร์ทีมฝั่งตรงข้ามดีกว่า อิอิ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เอาจริงปากีสถานอันดับโลกต่ำกว่าบรูไนกับติมอร์อีกนะ แต่ดับฝันเขมรได้ฮาเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอลโลกครั้งหน้าเอาตัวเตะจากบราซิลหรืออาร์เจนตินาไปเลย นายกฮุนเซนรวยมาก แต่ประชาชนยากจนตามเดิม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ลูกครึ่งไทยหาว่าโอน แต่พอตัวเองโอนช่างภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ โก้ทีมแห่งจักรวาลตกรอบคัดเลือก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ความภูมิใจของทาสขอทาน ก่อสร้างคือโอนสัญชาติ ภูมิใจสุดๆ จะภูมิใจที่สุดคือได้แซะไทย ทั้งๆที่ตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมจากอาเซียนผมเอาใจช่วยทุกทีม ยกเว้นวัยรุ่นกุนขแมร์ อยากเห็นคอมเมนต์แฟนบอลเขมร ดูซิว่ามันจะอ้างว่าอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมอาเซียนผมเอาใจช่วยทุกทีมนะ ยกเว้นทีมนี้สะใจจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า และมีคนมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ว่า เอาใหม่แป๊บเดียวสี่ปีเอง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับทุกประเทศที่พัฒนาคนของตัวเอง อย่างมากก็ลูกครึ่งพอรับได้ แต่ทีมที่เล่นโอนสัญชาติ สมน้ำหน้า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูแต่ปากีสถานเอารถมารับวัยรุ่นกุนขแมร์ก็รู้แล้ว เจอแบบนี้แมนหมดแรงตั้งแต่ก่อนแข่งแล้ว อย่างนี้วัยรุ่นกุนขแมร์ก็กุมขมับสิครับ กลับไปอยู่ในกำแพงอีกพันปีนะเหมน ครับ และนั่นก็คือความคิดเห็นที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับ เอาจริงๆนะครับ ก็สงสารกัมพูชาเหมือนกันนะครับ ที่โดนกลั่นแกล้งสารพัดนะครับ เริ่มตั้งแต่เอารถทุกวัวมารับนะครับ แล้วก็สนามซ้อมก็ให้ซ้อมในยิมนะครับ แล้วบอกว่าสนามซ้อมจริงๆไม่พร้อมนะครับ ก็นึกดูครับถ้าไทยเราโดนแบบนั้นบ้างก็ก็คงเสียอารมณ์ครับ เอาครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะแล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับ เอากันใหม่ครับ สี่ปีข้างหน้าครับกัมพูชานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ MAT CJ ครับ สวัสดีครับ
आ सके। अटैक है पाकिस्तान की तरफ से और पाकिस्तान के लिए गोल स्कोर करने में कामयाब हुए हैं। बहुत उम्दा गोल। ग्यारह नंबर की शर्ट पहने हुए पाकिस्तान के खिलाड़ी हारून रशीद, हारून रशीद।